ค่ะ สวัสดีค่ะ เราลงจากรถเมล์แล้วนะคะ เราก็มาต่อ บี ที เอส เพื่อจะไปสยามนะคะ มาเลย เดินตามมาค่ะ แต่ป้ายรถเมล์กับ ไอ้นั่นอ่ะ มันอยู่ไกลกันมาก ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีวงเวียนใหญ่นะคะ เรากำลังจะไปต่อที่สยามค่ะ เดินมาเลย ดีหน่อยมีบันไดเลื่อน ไม่งั้นนะเหนื่อย หลังเลิกงานชิวๆ ไปจะจะจะซื้อตั๋วถูกปะ ครั้งแรกนะ ตอนนี้เรารอรถไฟอยู่นะคะ รถไฟมาแล้ว ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ได้ขึ้นนะคะ นานมากเลยเคยขึ้นครั้งครั้งเดียว รถไฟมาแล้ว ตื่นเต้นนะ รอขึ้นรถไฟเลย ตอนนี้เราอยู่บน ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะ เราพูดดังไม่ได้นะคะ เกรงใจคนอื่นเขา ที่สำคัญไปไหนต้องอย่าลืมปิดแมสนะคะ
ช่องนนทรี
ถึงแล้ว
เราต้อง
สยาม ถึงแล้ว ถึงสยามแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนค่ะ ยิ้มมากไม่ได้นะคะ ฟันเหยิน นี่นะคะ สยามพารากอนนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ไม่กลับบ้านนะคะ ไม่กลับบ้าน แค่ไหนก็ไม่กลับบ้านค่ะ วันนี้เราได้สินค้าใหม่ ที่ของแมสนะคะ นี่นะคะ น่ารักไหม สนุกมากค่ะวันนี้วันนี้เหนื่อยมากนะคะอันนี้เราก็จะกำลังจะนั่งรถกลับบ้านนะคะ นั่งแท็กซี่แล้ว ไม่นั่งรถไฟแล้วไม่นั่งรถเมล์แล้วนั่งแท็กซี่นะคะ อิ่มแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไว้ติดตามชีวิตแม่ค้าจะพาตลอนเที่ยวบ่อยๆแล้วค่ะติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊าย ค่ะตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกก็เลยขึ้นจบที่แท็กซี่นะคะตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะฝนตกหนักมากนะคะเปียกฝนด้วยนะคะดีซื้อหมวกเข้าแคมป์หมวกเดินป่านะคะ ก็ทริปวันนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีค่ะเดี๋ยวเราจะ มาลง อ่าเป็น YouTube นะคะลง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ กดอะไรนะ
สับตะไคร้
สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ